คน 6 กลุ่มนี้ห้ามใช้กัญชา 1. คนที่มีโรคหัวใจและหลอดเลือดที่ยังไม่สามารถควบคุมอาการได้ เช่นคนไข้ที่มีภาวะหัวใจขาดเลือด อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดอาการซ้ำได้ 2. คนไข้ที่ใช้ยาวาฟาริน อาจทำให้เกิดเลือดออกผิดปกติได้ และถ้าเลือดออกในอวัยวะสำคัญ ก็อาจทำให้เสียชีวิตได้ 3. คนที่มีประวัติโรคทางจิตเวช เนื่องจากว่ากัญชาอาจจะกระตุ้นทำให้เกิดอาการประสาทหลอนหรือหูแว่วได้ ข้อ 4 ในหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรไม่ควรที่จะใช้กัญชา เนื่องจากว่าสารในกัญชาส่งผลต่อทารกในครรภ์และผ่านทางน้ำนมได้ทำให้ไปกดการทำงานของสมอง การพัฒนาของสมองเด็กได้ กลุ่มที่ 5 ก็คือเด็กที่อายุน้อยกว่า 20 ปี เพราะกัญชามีผลต่อสมองเช่นเดียวกัน 6. คนที่มีอาการแพ้กัญชามาก่อนหน้า เมื่อได้รับกัญชาก่อนหน้านี้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนมาก ง่วงนอนมากผิดปกติ คอแห้งปากแห้งมากกว่าปกติ รวมไปถึงบางคนอาจจะมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก อาการเหล่านี้เกิดได้จากผลข้างเคียงของกัญชา ถ้าเคยมีอาการเหล่านี้ตอนที่ได้รับกัญชา แปลว่าน่าจะแพ้กัญชา ไม่ควรที่จะใช้กัญชาอีกต่อไป เนื่องจากว่าอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ที่รุนแรงกว่าเดิม แล้วก็อันตรายถึงชีวิตได้